ภาคเยาวชนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสาม ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันสื่อสร้างสรรค์ Next Gen Award ต้านยาเสพติดนะคะให้กับกลุ่มวัยรุ่น โดยโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ส่งเข้าประกวดในนามทีมโนนสูงศรีธานี เอ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในลำดับนี้นะคะจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับท่านผู้อำนวยการและโรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ ในนามตัวแทนของผู้เข้าแข่งขันค่ะ และโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะได้ส่งเข้าประกวดในทีมศรีธานีบีได้รับรางวัลเหรียญเงินค่ะ ดังรายนามดังต่อไปนี้นะคะ นางสาวประภาพัฒน์เกินจันทร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดค่ะ นางสาวออนจิรา ขอรบกลาง นางสาวสุพิชาหงสา นายธงชัย จิตพิมาย นายณภัทรจอมประโทก นายธนเกียรติแห่กลาง นายธนวัฒน์พุทธนอก นายวรัญยูเกษตรเวทิน คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูเพียรศักดิ์บัวสุข และคุณครูปัทมาลิศจอหอ อีกหนึ่งทีมที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีส่งเข้าประกวดนะคะ นั่นก็คือโนนสูงศรีธานีเอ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ นางสาวนภพรไม้กลาง นางสาวนิภาพรเกตมณี นางสาวปราณีสาลากลาง นางสาวณัฐพรเพื่อนกลาง นางสาวอมรรัตน์ มากกลาง นางสาวสุนิตา พะจอหอ นางสาวพรประภา เพ็งกลาง นายทินภัทร เงินโพ คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูธีรศักดิ์ บัวสุข ค่ะในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวแสดงความชื่นชมยินดีกับทีมกิจกรรมค่ะ